คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีอะไรบางอย่างฉุดรั้งคุณไว้ ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เต็มที่ นั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังมองข้ามสิ่งสำคัญ นั่นคือจุดอ่อนของตัวเอง ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงจุดอ่อนที่คุณพยายามซ่อนมันไว้ หลีกเลี่ยงมัน หรือแม้แต่ปฏิเสธว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่ผมจะบอกคุณว่า จุดอ่อนเหล่านั้นแหละ คือขุมทรัพย์ที่รอการค้นพบ ลองคิดดูสิครับ จุดอ่อนคืออะไร มันคือสิ่งที่เรายังไม่เก่ง ไม่ถนัด หรืออาจจะทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่น แต่ในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเองที่ซ่อนโอกาสเอาไว้มากมาย เพราะจุดอ่อนคือพื้นที่ที่เราสามารถพัฒนา เติบโต และเรียนรู้ได้ ถ้าคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ยอมรับมัน และลงมือแก้ไขมันอย่างจริงจัง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่ากลัวที่จะพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่มีค่า ที่จะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเก่งขึ้นกว่าเดิม จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกำจัดจุดอ่อน แต่อยู่ที่การเปลี่ยนมันให้เป็นจุดแข็ง วันนี้ผมอยากให้คุณลองมองหาจุดอ่อนของตัวเองสักหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นทักษะที่คุณไม่ถนัด นิสัยที่คุณอยากแก้ไข หรือความกลัวที่คุณอยากเอาชนะ แล้วเริ่มลงมือพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง อาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือ หาคอร์สเรียน หรือขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ อย่ารอช้าครับ เริ่มต้นวันนี้ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ เพราะไม่มีเวลาไหนดีไปกว่าตอนนี้แล้ว จงใช้จุดอ่อนของคุณเป็นแรงผลักดัน ให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วคุณจะค้นพบว่าตัวคุณนั้นแข็งแกร่งและเก่งกาจกว่าที่เคยคิด จำไว้ว่าคุณทำได้และผมเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไปนะ